จะหมดแล้วอีก2 นาที นายเขียนดีป่ะ ผมไม่ถ่ายเครื่องลูก ลูกถ่ายให้เพื่อนเบสไอ้ถ่ายพ่อเบสถ่ายวิดีโอให้พ่อเบส แก้ตรงนี้มันผิดอ่ะ
ลูกถ่ายวิดีโอให้อะไรนะ
พ่อเบส
Ladies and gentlemen, you have the name กัปตันทีมเหรียญของทีมไทยครับ ตอนนี้รับเหรียญครับเชิญครับ
ไอ้กำลังชิงชูถ้วยเว้ย แบบพรีเมียร์เลยฮะ
โอ้ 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 เอรับทีมาแล้วสั้นโอ้
The 2011 champions, Bangkok Christian College of Thailand.
ดรบรรจงได้เฉยเลยไม่ทำหาอะไรเลย
มาแอคเย็นแม่ ตอนนี้ พูดที่ พูดอะไรนะ ฮะ บอกว่าอะไรนะ มาสอนเดี๋ยว2 วันนี่เฮีย ยา
หลังจากมอบเหรียญให้นักฟุตบอลทุกคนนะครับจากสตาฟ
เฮียมัดเขาดาวไอ้สัส
กัปตันจะมารับเหรียญแล้วก็รับถ้วย
นี่เดี๋ยวแม่งต่อยกับผมแม่งดาว
นะครับ Manchester United Premier Cup 2011 นะครับ
เนี่ยมีเหลือด้วยเราสามคนเด้มึงก็ได้เหรียญด้วยดิ เนี่ยเหรียญเหลือ
Presentation of the championship trophy. Presenting to you the champions of the ทีมนี้นะครับกัปตัน Manchester United ฟุตบอลของ Southeast Asia การแข่งขัน Manchester United Premier Cup ครับ
จัดพี่จัดพี่ โอ้โหพี่แดนดิ
The 2011 champions,
เหมือนเด็กเลย
Manchester United Career Cup 2011.
เลยมองไม่เห็นหน้าพี่เบสเลย
Ladies and gentlemen.
เฮ้ยวันนี้อินเดียแบบไหนอ่ะขาวๆอ่ะ ฟัง ไออินเดียนี่อินเดีย ผิดทีมผิดทีม
เนี่ย
ผิดทีมคนแรกอ่ะ อันหนึ่งเคทีอะตลบอ่ะกินกาแฟออกเลยอ่ะ
Okay, boys, congratulations. Fantastic job. Excellent performance. Give it up.
แล้วก็ในฐานะเป็นประเทศที่เป็นตัวแทนของประเทศแถบภูมิภาคเอเชียอังกฤษครั้งนี้ค่ะ เพราะเราจะต้องเป็นตัวแทนของประเทศแถบนี้เพราะเราชนะใช่ไหม เราจะ present ตัวเองยังไง จะวางตัวยังไงตอนที่ไปแข่ง
เสียงดังๆเลยเว้ยต่อดังๆ
He said he will do like exactly the same as he like leading team here. He will lead team with confidence and try. Your first win, right? This is your first win in the big tournament. เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่ชนะทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างนี้ที่
นอร์เวย์ครับ
Some other so ask him to ช่วยพูดให้เด็กสมัยใหม่ว่าที่ให้ทำยังไงให้เขาอยากมาเล่นกีฬาอะไรเงี้ยค่ะแทนที่จะไป ติดเกมหรือว่าติดยาเสพติดอะไรเงี้ยช่วย สร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆรุ่นใหม่
เล่นกีฬา ได้ประโยชน์หลายอย่าง
He said that
ดีเขาไม่ถ่ายตอน
รู้ยังมีรูปเรายังหลุดอ่ะ มีนี่ไงรูปนี่เบอร์2เห็นเปล่า
ไม่มีรูปคุณใส่บ็อกเซอร์เดินหน้าห้อง
ข้างหน้านี่ไง
ไม่มีหรอก
หน้าเดียวเอาโรแมนติกเก่งเลยอ่ะดูดิ กำลังอธิบายแผนวางแผน เฮ้ยเรื่องตุ๊กตุ๊กใครอ่ะ
มาเราได้กลับมา
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้รูปที่มันหลอกเราจริงอ่ะ
ไปยังไปยัง ไป
ไปแล้วนะพ่อพ่อสวัสดีนะสวัสดี
สวัสดีค่ะ เจอกันสุวรรณภูมินะ ให้มันออกไปก่อน
บอกออกไปก่อนเลย
คุยกับอาจารย์
ไหนมีรูปเฟิร์สมามีรูปเฟิร์ส
นอนอวบ
นอนอวบอยู่ไหนอะเฟิร์ส
ไหนไม่รู้อ่ะ พี่เขาแซวนอนอวบ
แล้วมองอนาคตยังไงคะกับการที่จะแบบว่าพัฒนาเด็กไทยไป
คิดว่าตรงนี้เรามีทีมงานสตาฟโค้ชของโรงเรียน
รู้สึกยังไงคะที่ชนะวันนี้
กอดได้นั่นแหละค่ะ
He's really glad.
Was Singapore a tough opposition for he and his teammate? Were they tough opposition?
รู้สึกว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นคู่แข่งที่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แข็งแกร่ง
ยิ้มหน่อยเว้ย
Not so much.
ขำขำขำ
ทีมไหนที่รู้สึกว่าแข็งแกร่งที่สุด
<laughs>
เออ